ค้า เก็บภาษีใช่ไหมแต่พระคลังข้างที่เก็บเงินของ พระองค์ส่วนพระองค์ ต่อไป มีการยกเลิกระบบภาษีนายอากร ให้กระทรวงพระคลังทำหน้าที่เก็บภาษีประเภทต่างๆเองคือไอ้ระบบภาษีนายอากรที่ในช่วงของร.3เนี่ยให้มีการทำขึ้นที่มีการประมูลแล้วเก็บแล้วได้เงินเข้ากระเป๋าตัวเองเนี่ยไม่เอาแล้วไม่มีแล้วยกเลิก คนทำหน้าที่เก็บภาษีก็คือกระทรวงพระคลังก็มีหน้าที่ไป ต่อไปในรัชกาลที่5เราเศรษฐกิจไทยนั้นก็มีการจัดระบบเงินตราใหม่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คือ ให้มีหน่วยเป็นบาทเป็นสตางค์เลยคือยกเลิกระบบเงินเพิดด้วงไปปุ๊บก็จะใช้ กำหนดหน่วยเงินตราขึ้นมา โดยมีหน่วยเป็นบาทเป็นสตางค์แล้วเราก็ใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้แหละ การจัดพิมพ์ธนบัตร มีการทำธนบัตรแล้วนะพิมพ์กระดาษขึ้นมาเริ่มในปีพุทธศักราช 2445 นะคะก็ จ้างบริษัทต่างประเทศมาเลยเป็นคนพิมพ์ตอนนั้นธนบัตรต่ำสุดอยู่ที่ใบละ5บาท แล้วก็สูงสุดก็อยู่ที่ใบละ 1,000 บาทก็เท่ากับปัจจุบันแต่เมื่อก่อนมีแบงค์5บาทด้วยตลกดี แต่เมื่อก่อนเงิน5บาทก็เป็นเงินที่ค่อนข้างที่จะมีค่าแต่ปัจจุบันนี้5บาทมันก็จะมีค่าน้อย แบบมูลค่าของมันก็จะน้อยกว่า สมัยก่อน แล้วก็มีการจัดตั้งธนาคารพาณิชย์ ขึ้นแห่งแรกของประเทศไทยเลยซึ่งเป็นของเอกชนชื่อแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัดในปีพุทธศักราช 2449 ปัจจุบันนั้นก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองค่ะ แล้วก็มีการปรับปรุงด้านการเกษตรและการชลประทานให้การเพราะว่าตอนนี้ข้าวทุกอย่างมันมีเป็นเหตุเป็นผลการข้าวเป็นตัวส่งออกแล้วอ่ะเป็นสินค้าส่งออกแล้วต้องทำยังไงให้ผลิตข้าวได้เยอะที่สุดอ่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องมีหมดเลยพื้นที่ในการทำการเกษตรก็ต้องมี การน้ำดินอะไรทุกอย่างก็ต้องทำการทำชลประทานอย่างเช่นการทำนบทำประตูน้ำการควบคุมการทดน้ำอะไรอย่างเงี้ยให้มันมีเพียงพอต่อการทำนาแล้วก็การขุดคลองรังสิตอะไรอย่างเงี้ย ก็ รัฐบาลก็ต้องเอื้ออำนวยกับประชาชนเพื่อที่ประชาชนจะได้ปลูกข้าวให้ได้เยอะๆเนี่ยจะได้ส่งออกไปขายประชาชนก็มีเงินใช้อ่ะ และสุดท้ายนะคะกิจกรรมทางเศรษฐกิจในสมัยรัชกาลที่ 5 มีการวางรากฐานการคมนาคม ขนส่ง และการสาธารณูปโภคเยอะแยะหมดอย่างเช่นกิจการรถไฟรถรางไปรษณีย์โทรเลขประปาแล้วก็ไฟฟ้าซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็เอื้ออำนวย เป็นเรื่องของเศรษฐกิจต่อไปมันเป็นพื้นฐานอะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกันมากๆ กับเศรษฐกิจต่อไปอ่ะฮะ ต่อไปมาดูในรัชกาลที่ 6 บ้าง รัชกาลที่ 6 ก็มีการจัดตั้งธนาคารออมสินขึ้นในปีพุทธศักราช 2459 เพื่อส่งเสริมการออมทรัพย์ของประชาชน 2. มีการจัดตั้งกรมอากาศยานสนามบินดอนเมือง มีการบินแล้วนะเกิดขึ้นและในประเทศไทย 3. มีการขยายเส้นทางรถไฟ จดนะคะเผื่อจะจดนะ 4. มีการส่งเสริมการเกษตร จัดตั้งสถานีทดลองพันธุ์ข้าว ขึ้นมา แล้วก็จัดตั้งสหกรณ์การเกษตรแห่งแรกชื่อสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ ซึ่ง คือ ชาวไร่ชาวนาเนี่ยเขาปลูกข้าวทำงานหนักมากแต่กำไรจากการขายข้าวเขานั้นมันน้อยนะคะน้องมันไม่ได้เยอะเลย เพราะไหนต้องถูกพ่อค้าคนกลางมาซื้อข้าวก็ต้องซื้อไปถูกๆก่อนแล้วก็เอาไปขายแพงขึ้นตัวเองได้กำไรแต่ตัวเองไม่ได้เป็นคนปลูกไม่ได้เป็นคนทำอะไรเลยเป็นคนขายอย่างเดียวแต่ได้เงินเยอะกว่าชาวนาที่เป็นคนปลูกข้าวจริงๆเองซะอีกเขาก็เลยมีให้มีการจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นมาซึ่งสหกรณ์นั้นเขาจะเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งที่แบบหน่วยงานที่แบบมารวมตัวกันอะเป็นการรวมพลังกันสำหรับคนที่มีอาชีพเดียวกันหรือมีผลประโยชน์ในเรื่องเดียวกันนี่แหละมารวมกันแล้วก็ต่อสู้ในเรื่องเรื่องหนึ่งอย่างเช่นถ้าอย่างการเกษตรอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นการต่อสู้ในเรื่องของราคาของพวกผลิตผลทางการเกษตรถูกไหมอ่ะทำนาทำไร่มาเนี่ยผลไม้ข้าวเอ่ยผลไม้เอ่ยผักเอ่ย ขายไม่ได้อ่ะขายถูกอ่ะได้เงินน้อยอ่ะปลูกมาก็เหนื่อยทำยังไงรวมตัวกัน บอกเลยฉันจะขายเท่านี้ คุณไม่ ฉันไม่ขาย5 บาทคุณจะซื้อฉัน5 บาทฉันจะขาย10 บาท แล้วคุณก็จะไปซื้อของใคร5 บาทก็ไม่ได้ถ้าคุณอยากจะได้ข้าวฉันไปขายต่อคุณก็ต้องซื้อฉัน10 บาท เพราะทุกคนรวมตัวกันหมดแล้วไงทุกคน10 บาททุกคนบอกกันหมดทุกคนขาย10 บาทอย่างเงี้ยมันก็เป็นการรวมพลังกันในรูปแบบหนึ่งอย่างในรัชกาลที่6เนี่ยก็เริ่มมีการรวมพลังกันในรูปแบบนี้ซึ่งก็คือการจัดตั้งสหกรณ์นั่นเองนะคะก็ทำกันที่ จังหวัด พิษณุโลกนะคะในปีพุทธศักราช 2459 ค่ะ แล้ว ในรัชกาลที่ 6 นั้นมีการจัดการชลประทาน สร้างเขื่อนขึ้นเป็นครั้งแรกเป็นอันแรกของประเทศไทยเลยชื่อว่าเขื่อนพระราม 6 ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นเขื่อนเก็บน้ำขนาดใหญ่แห่งแรกของประเทศไทยเลย อ่ะ มาถึง ความเจริญอะไรก็เรียนไปหมดแล้วการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเราเริ่มเจริญแล้วเนาะมันเริ่มแบบมีอะไรเยอะแยะตื่นตาตื่นใจอะ แต่แล้วในรัชกาลที่6ก็เกิดความเสื่อมโทรมทางเศรษฐกิจขึ้น ความเสื่อมโทรมในที่นี้นะคะ ก็คือแผ่นดินนั้นน่ะมีรายได้ที่ตกต่ำลง คือ รายได้นั้นน่ะมันน้อยกว่ารายจ่าย รายจ่ายมันสูงขึ้นเรามีทั้งการทำประปามีไปรษณีย์มีไฟฟ้าอุ้ยมีทุกอย่างเลยอะแต่บางครั้งเราก็เก็บเงินหรืออะไรเงี้ยน้อยไปมันทำการค่าใช้จ่ายในเรื่องการเอื้ออำนวยความสะดวกของประชาชนหรือการทำชลประทานอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบต้องใช้เงินเยอะมากแต่เราจะได้เงินจากแค่การขายข้าวส่งออกหรือ การเก็บภาษีอะไรอย่างเงี้ยต่างๆมันไม่พอกับเงินที่จะเอามาใช้เพราะฉะนั้นตอนนั้นเศรษฐกิจก็ค่อนข้างเริ่มก้าวเข้าสู่ เส้นแดงละเริ่มแบบอันตราย แล้วนอกจากนั้น ก็เกิดเรื่องหลายๆขึ้นคือเกิดอุทกภัยนะคะก็คือน้ำท่วมนั่นเอง ในปีพุทธศักราช 2460 ทำให้นาข้าวนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักมากสวยแล้วประเทศเราส่งข้าวขายอ่ะไม่มีข้าวขายแล้วเอาเงินไหนกินอ่ะ ก็คือตอนนั้นก็เลยทำให้ไม่มีข้าวเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำคัญเนี่ยก็ไม่มีขาดแคลนไปเลย แล้วก็เคราะห์ซ้ำกรรมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เคราะห์อะไรอะไรกรรมคำกรรมซ้อนอะไรอะไรสักอย่าง <laughs> ช่างมัน ก็คือใน2 ปีถัดมาเกิดฝนแล้งอีก อ่ะฝนตกหนักน้ำท่วมแล้วอีก2 ปีต่อมาฝนแล้งไม่มีฝนก็เลยทำให้ข้าวนั้นเนี่ยส่งออกไม่ได้เลยค่ะน้องๆคือในปีนี้เป็นปีที่ประเทศไทยไม่สามารถส่งข้าวออกเป็นสินค้าได้เลยเพราะแม้แต่ในประเทศยังขาดแคลนเลยไม่มีจะกินอยู่แล้ว เออ รัฐบาลแล้ว รัฐบาลนั้นก็ยกเลิกหวยกอขอแล้วก็การพนันอะไรต่างๆไปด้วยตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เสียรายได้ ซึ่งมันก็เป็นเงินเหมือนเป็นค่าอากรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันก็มีจำนวนมากเหมือนกันนะแต่ก็ทำให้เสียรายได้ไป นี่ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมโทรมทางเศรษฐกิจใน สมัยรัชกาลที่6นะคะ ต่อไปรัชกาลที่7มันก็เป็นแผลเรื้อรังพอรัชกาลที่6ก็จบไปอย่างที่ แผลนั้นมันยังมีอยู่ คือเศรษฐกิจนั้นมันก็ยังไม่ได้รับการฟื้นตัวอะไรมากมายแล้วก็ยังไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่แต่แล้วพอมาถึงช่วงรัชสมัยที่รัชกาลที่7ขึ้นครองราชย์นั้นเนี่ย ประเทศก็ยังต้องประสบปัญหาอย่างหนักในเรื่องของการคลังของประเทศนั้นมันขาดความมั่นคงรายได้สูงกว่ารายรับ รายจ่ายสูงกว่ารายรับ ซึ่งตรงนี้ก็เกิดจากความเสื่อมโทรมทางเศรษฐกิจที่สะสมมาตั้งแต่ในรัชกาลก่อน ปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไม่ใช่แค่เราแล้วแหละที่เผชิญหน้าเราไม่ได้เป็นคนเดียวที่อยู่บนโลกนี้ บนโลกนี้เขาก็ยังมีอีกหลายประเทศที่เขาได้รับความเดือดร้อนในเรื่องการทำสงครามนี่แหละพอ การทำสงครามมัน